สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เล่นแอปพลิเคชันนะครับ TikTok นะครับแล้วเราไปกดติดตามคนอื่นเขาไว้เยอะๆนะครับแล้วทีนี้นะครับเราไม่อยากให้คนอื่นนะครับที่เข้ามาส่องโปรไฟล์ของเราเนี่ยเห็นว่าเรากดติดตามใครไว้บ้างนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการปิดหรือว่าการซ่อนนะครับว่าเราติดตามใครบ้างไว้ใน TikTok นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ เริ่มแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอป TikTok ก่อนนะครับ
ตอนนั้นแฟนมีคนอื่น
พอเพื่อนๆเข้ามาที่แอป TikTok เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ
ส่วนข่าวเราอยู่หกเดือนกว่าจะ กว่าเราจะรู้หกเดือนไม่รู้เลย
มาเลือกที่คำว่านะครับ
ไม่ระแคะระคายเลยจนเพื่อนสนิท
โปรไฟล์นี่นะครับด้านล่างขวามือนี่นะครับ
มาบอก ตอนแรกเราไม่เชื่อไม่เชื่อ
พอเราเลือกที่คำว่าโปรไฟล์เข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกนะครับที่ขีดสามขีดนะครับ ด้านมุมบนนะครับขวามือนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกที่คำว่านะครับ ความเป็นส่วนตัวนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนหานะครับ คำว่านะครับ รายชื่อผู้ที่กำลังติดตามนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามานะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับตอนนี้เขาเลือกที่คำว่าทุกคนอยู่นะครับก็เท่ากับเพื่อนคนอื่นเนี่ยสามารถมาดูในโปรไฟล์ของเรานะครับว่าเราติดตามใครอยู่บ้างนะครับก็ให้เรามาเลือกนะครับที่ คำว่าเฉพาะฉันครับก็ให้มาติ๊กที่ วงกลมๆนะครับด้านขวามือนะครับตัวนี้นะครับ ก็เท่านี้นะครับ ใครก็ไม่สามารถนะครับมาส่องนะครับว่าเรากดติดตามใครไว้บ้างนะครับบน แอป TikTok นะครับ
ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่น อย่าลืมกดแชร์นะครับ